เพราะวันเกิดคุณแม่แอ๊ว ปราณีของนางเอกสาวขวัญอุษามณีในวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สี่ ปีจะมีครั้งหนึ่ง สาวขวัญเลยจัดของขวัญให้คุณแม่ชุดใหญ่เป็นเครื่องเพชรที่เจ้าตัวขออุบมูลค่า โดยขวัญเผยว่าที่ซื้อเครื่องเพชรให้คุณแม่ ก็เพราะอยากนำเงินก้อนแรกที่ได้มาจากการทำธุรกิจของเธอ ซื้อของให้บุพการีได้ใช้อย่างมีความสุข ส่วนหวานใจกอล์ฟพิชญะก็มีของขวัญมาเซอร์ไพรส์คุณแม่แอ๊วด้วยละค่ะ
ให้พวงมาลัยค่ะ แล้วก็ให้กระเป๋า แล้วก็ซื้อผลไม้ไปให้ทั้งคุณแม่ ทั้ง ตอนนี้เราทำงานกันหนักอะค่ะ พอเราทำงานกันหนัก พอถึงเวลาช่วงโอกาสไหน เราก็อยากให้คนพิเศษ คนที่แบบเรารักและเคารพเหมือนที่ขวัญรักแล้วก็เคารพหม่าม้ากับปะป๊าฝั่งพี่กอล์ฟ คุณแม่ก็ดีใจว่าแบบมี เหมือนมีลูกขึ้นมาเพิ่มคนหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณแม่ก็ ก็ทราบว่าพี่กอล์ฟเหนื่อย คุณแม่ก็ให้กำลังใจพี่กอล์ฟ เอ็นดูลูกชาย
ส่วนวันเกิดของตัวเองที่อายุครบ ยี่สิบเก้า ปีไปเมื่อวานนี้ สาวขวัญก็หน้าบานไม่แพ้กันค่ะ เพราะหนุ่มกอล์ฟให้กระเป๋าสตางค์แบรนด์หรูสีแดงแรงฤทธิ์ที่สาวขวัญโปรดปราน แถมยังมีเงินขวัญถุงในกระเป๋าให้ได้นั่งนับแบงค์แบบหอมปากหอมคออีกด้วยละค่ะ
อ่